We were a million. I never trust anything to survive. Oh no, that's all I'll be alright. Oh no, that's why you take me back. Oh no, that's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore.
สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ MEDAYTER และอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Cosmo กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ขอบอกปัญหานิดนึงนะครับผมสำหรับการที่ผมจะไปเล่น map นะฮะซึ่ง map ที่ผมกำลังจะเล่นเป็นแล้วคือผมมันเปิด Open LAN ซึ่งผมก็ใช้เปิดการเปิดเซิร์ฟด้วยการ Open LAN อยู่บ่อยๆนะครับก็เลย พอผมไปลองมาอีกทีนึงก็เพื่อนก็เข้าไม่ได้กันเกือบทุกคนเลย ไม่ใช่ว่าเกือบอะทุกคนเลยแหละนะก็เลยแบบว่า ต้องขอพักยาวไปก่อนสำหรับ map นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไปพักสักหน่อยเนี่ย ก็ เมื่อเข้าได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปกันอีกทีนะแล้วจะน่าเป็นไรวะ คุณตีนแหกนี่เองนะครับ
<laughs>
ทำไมหัวเนี่ยมันมึนหัวไหมเนี่ยโอเคไป
ก็นิดหน่อย
เราก็จะไปนะครับสมุดสวดของPV เอ้ยไม่ใช่ PVP ดิ Survival นะ PVP พี่ตินแหกอันไหน
เออ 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 ซ้ายมาข้างล่างเลยเหมือนเดิม
โอเค
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เข้าแล้วอยู่ด้านซ้ายนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่โยโยโย <laughs> ทำหัวด้วย
บอกมีผู้ใดเล่นเลย
รอครับเดี๋ยวก็มาเอง สี่กับผมแค่3คนเองอ่ะชนะหนึ่ง
ชนะสองสังขารห้าโหโคตรเก่ง
โอ้โห
<laughs>
เนี่ยเข้ามา5คนละ เอ้ย4คนดิ เลย30วิก็ไม่สองนั่นไง7นั่นไงมาละมันก็มาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้
อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง
โอเคครับ
อยากให้เจอในตอนที่หัวใจใน
ให้ฟังแล้วตาเย็นๆนะ
คน 15 วินาที
15วินะครับผมก็ ใครไม่เล่นเซิร์ฟคอสใครไม่เล่นเซิร์ฟคอสโมก็ทักผมได้ครับชื่อผมก็รู้หน้าฮาวเหมือนเดิม
10 วินาที 5 4 3 2 1 0
Let's go ด้านซ้ายของผม ปุ๊บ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 แล้วก็ไปด้านหลังเช่นเดิม นะสเต็ปเก่า ค่ายที่ด้านหน้านี่แหละ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าตาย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  เอ้ยมันจะยิงธนูนะ ขอฆ่าหน่อยขอฆ่าหน่อยเฮ้ยยืนให้กูฆ่าหน่อยดิ มันวิ่งแป้นหนูกล่องด้านบนขอเก็บแป๊บเป็นที่ระลึก
ฆ่ามัน พี่จะวาร์ปไปแล้วนะ
ผมก็จะวับเหมือนกันไปวับไปเลย
ไปก่อนเลยไป
เฮ้ย
เล่นมันเล่นมัน
เล่นมันซะเล่นมันให้นัก
เปิดประเดิมเปิดประเดิม
เล่นมันให้นักแล้วมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไม่รู้อยู่นู่น พี่ระวังหิวเลยนะใส่ชุดเกราะก่อนโอเคใส่เกราะแล้ว เล่นมันให้นักเลย เออขึ้นไปตีมันขึ้นไปตีมันโอ้ยเดี๋ยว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 อ้าวใครตายวะ อ๋อพี่ตีแทกไม่ตายเว้ย แล้วพี่จะออกไงนะ ออกข้างนู้น โอ้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าแหลกนะฮะเพราะว่า ใช้ Action นะลองมาใช้ Action บ้างไงเพราะว่าผมใช้แต่ แฟบตลอดนะครับ พี่โหดาบเพชรแล้วเหรอ เธอลองความรักในฉันไหมพี่เฮ้ยพี่แหก พี่
ฮะ
พี่อยู่ไหนโอ้ตกใจหาย
ในเนี้ยมีดาบเพชรอันนึงเนี่ย
โอเค
โอเคถึงคราวเราต้องไปบ้าง
พี่ พี่ชอบเงียบผมนึกว่าหายไปไหน
พี่เปิดไมค์กดไว้
อ๋อ อะ กล่องด้านหลังมันยังซ่อนไว้โอ้ยแหลกไม่ได้แหลกเลยกระตุกไม่ได้กระตุกดิค้างเออ
อาจจะเฮ้ย
ออกได้ไหมออกได้ เฮ้ยขอปึ๊บปึ๊บ รอ รอเลย
มีธนูยัง
มีแล้วครับ แต่ไม่มีลูก
มีแล้วทิ้งครับ
มีแล้วก็ทิ้ง
มาลูกที่พี่เนี่ย
ไม่มีลูกไง เนี่ย
ก็มีลูกไง
ตรงไหนตรงไหน
โอ้ยจะชิบหายแล้วออกไม่ได้
ไอชิบะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่มีไข่เอนเดอร์
ไข่ Ender หรือว่า Ender Pearl ไม่ใช่ไข่ Ender โอ้โหพี่พูดซะน่าเกลียดเลย
อืม
พี่พูดว่าไข่ Ender ซะน่าเกลียดเลย
เฟี้ยวเงาะเราจะออกไงครับเนี่ย
ก็เดินเดินเดินขึ้นมาอย่าเดินตกที่เดิมเหมือนกันไม่งั้นพี่ไม่ได้กลับแน่
เข็มทิปไม่ช่วยอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้ช่วยหรอกอยู่ใกล้กันแค่นี้ Hello guys
ตามล่าหากล่อง
ลาหากล่องครับตอนนี้เหลือไปได้6คนนะครับแน่ ก็ทำได้
เห็นเมาส์ลูกธนูมา
ฮะไหนไหนขอหน่อย ขอ enchant ด้วยก็ดีนะ พี่ enchant มา มีปะ
ไม่มีอ่ะใช้อยู่
ได้ได้ได้ โอเค
สแกนแป๊บ
โอ้สแกนด้วยพี่นี่โกงอยู่เลยนะ เหลือผู้เล่น5คนครับก็เรา เรือต้องทำคือเราต้องสังหารอีก3คนพี่มาดูสำรวจที่นี่ก่อนดิ เราวิ่งผ่านมาไม่ดูเลย ตึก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 กล่องอ้าวกล่องไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมเป็นกล่อง อ้าวพี่แหกไปไหน อ๋อ พี่
ฟาร์ม
โอ้โห พัดหลงเนี่ยมันแย่นะแล้วก็ตายเฉยทำไมมันสึกมันโอ๊ยโอ๊ยมันเหมือนโดนดึง
ข้างบนมีกล่อง
บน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 ไหน
ตาดีตาดีคนตาดี
โอ้ยพี่ทำไมผมเดินแล้วแบบโอ้มันเดินมันดึงมันเดินรู้สึกว่ามันดึงโอ้ยมันดึงอีกแล้ว กินก่อน รู้สึกว่ามันดึงผมอะ เดินแล้วมันดึงผม โอเคหายละ อุ๊ย โอเค โอ้ยอันนั้นนั่นดึงอีกแล้วมันดึงอีกแล้ว โอ้โอ้
มีเข็มทิศกับดาบเพชรอยู่ข้างใน
ขอกินซิพอ เอ๊ะก็ไม่ช่วยอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องเอาแม่ง
ไม่ต้องเอาหรอก อันนั้นมีของอ่ะ
ใช่มีของเอ้ยจะเฮ้ยเกือบตก
เฮ้ยจะเอาไว้ตก เฮ้ยเหมือนใครเดินใกล้ๆหรือเปล่า อุ๊ยชึบ ของอยู่ไหนเอ่ย
ธนูเอนชาน
พี่เนี่ยหายไปเลยอีกแล้วนะ อยู่ไหนเอาอยู่นู่น
เอาของดู
โอ้ หน่วยชั้น แล้วก็ชุดเกราะเหล็ก เออเจียม
มันแท็กทีมกันเหมือนเรา
แน่นอน แต่15 นาทีตอนนี้
Survivor สร้างบ้านได้ไหมฮะ
น่าจะได้ <laughs> คิดได้ไงว่าจะได้ มีอะไรบ้างอุ้ยคุกกี้อาหารอุ้ยธนูโอ้เพียบเลยแล้วก็ขอรองเท้า
แบ่งให้แบ่ง
ขอรองเท้าแล้วกันแล้วก็ หมวก ขอหมวกด้วยโอเค
เอนชานอีกแล้ว
คราวนี้พี่ตีนแหกนะครับไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ <coughs>
ข้างล่างอีกแล้ว
ทุกทีพี่ตีนแหกจะชอบคึกคักเป็นประจำนะ
ของเยอะเลยข้างล่าง ลงข้างล่างไหม
ได้ครับ
ซุ่มข้างล่าง
ไปซุ่มด้านล่างเถอะดีกว่า ไหนดูซิมีใครบ้างแถวนี้พี่
นะ
ผมอยู่นี่ครับเราก็กดชิปแอบที่นี่แหละ ถ้ามันมาได้ก็
ไปเอากล่องนู้นพี่เอากล่องนี้
อ่ะฮะ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ
มีเกาะเพชรเกาะทอง
หืม
เกาะทองอยู่ข้างใน
ทอง ไม่จำเป็นครับตอนนี้
โอเคเราอยู่เนี่ยแหละเราให้มันมาหาเรา
เราให้มันมาหาเองครับ ถ้ามันไม่มาแล้วก็คือผมรู้พี่ตรงเนี้ยถ้าไม่มีใครมาใช่ป่ะมันน่าจะมีการแบบสี่คนเว้ยแล้วก็อยู่ที่นี่กันรอเราแท็กเราจะได้ฆ่า tag team กัน กดอย่าลืมกด shift ไม่ก็
ตกใจ
อะไรด้วยอ่ะ
กดชิปยังกดลองกดชิป
กด shift
กดชิปแล้วชื่อหาย
ชื่อหายป่ะก็พี่ลองกดดิเออมันหายป่ะ โอเค พี่เดินไปไหน
เราแค่รอนะครับ <laughs> ตัดคลิปไปเลย
เนี่ยโอเครอครับ โอเค รอแป๊บ อ่ะพี่ถ้าผมพูดกับพี่เนี่ยพี่ไม่ต้องว่านะครับเพราะผมจะตัดช่วงนี้ไปเออ แล้วพี่จะมาอีกตอนไหนนะ
ดึกดึก
จะได้มา cast จะได้เขาน่าจะได้มา
ดึกมาก
cast ไคออฟฟีอะ เขาไม่ได้ไม่ทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยอุ้ยใครยิงอะไร
ยิงเองยิงเอง
อุ้ยเดี๋ยวมันตีตูดเลย
เดี๋ยวเพื่อนเพียงแค่4 คนเท่านั้น
แค่สี่คนเท่านั้นเลยนะ
เขาอาจจะมาซ่อนเหมือนเราก็ได้
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวผมค่อยครั้งหน้ากันถ้า ผมค่อยเปิดเป็น ไอโคโลแล้วกันเพราะว่าอันนี้ว่าผมทำแล้วมันไม่เปิดให้ มีเด็ก บอกว่าอยู่ ใครเข้าห้องทอล์ก สวัสดี อา
The Black Cat
สวัสดีอาอีเมะเอะอีมา โอเคกำลัง cast เกมอยู่นะครับ เหมือนใครกำลังฟิน ใช่หรือไม่ โอ้โหพี่ตีแท็กทำอะไรใต้หลังน้ำนั่นนะโอ้โห พี่มีคิดหา skin ใส่บ้างเหรอ
รอซื้อสกินแท้ก่อน
ได้พี่ผมก็รอเหมือนกันนะ หน้าเราชนกันแล้ว มันหายเบิดนี่ พี่ไม่ต้องอะไรมากเอากดกดกดเนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็คงไม่มาทางไกลมันทางมันเยอะ เออ เดินตามเล่นเดินเล่นในตามสบายแล้วพี่อยู่ไหนอีกแล้ววะพี่หายกู พี่อยู่นี่โอเคพี่กดชิปอยู่นี่บ่าโอเคครับผม วับ60 วิ60 วิ
กล่องจะบรรจุไอเทมใหม่ในภายใน 60วิ
เฮ้ยพี่มีคนมามีคนมาพี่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 มันมาแล้วฆ่ามันตาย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 สิตายตายตายสิตายตายสิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ค้าง เยี่ยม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 
พี่เจ็บหมดเลย พี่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 ขออาหารขออาหารอย่างด่วน ขออาหารอะไรก็ได้เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเร็วเร็ว โอ้ยของอะไรก็ได้ไม่เอาของจะเอาอาหารที่สุด มีแอปเปิลทองไหม มีแอปเปิลทองไหม หิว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 โอ้ยเก็บหมดแล้วทีนี้กู ทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งครับ กินแอปเปิลทองอุ้ยอะไรไงมาแล้วกินแอปเปิลทองรอก่อน พี่จัดการ จิบหายแล้วกูกดผิด เดี๋ยวธนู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  Angel อุ้ยตีเอง โอ้ยจะเอาบอจะเอาบอ เอาบอเอาบอ เอาบอ ตีมันตีมันตีมันวิ่งเร็วจัง พี่ผมตายแล้วไม่ตายวะ ไอชิบหายกูเอ้ยมึงยาเยอะจังวะ อ้าวทำไมพูดเหมือนพูดเสียงใต้ไปเลย โอ้ อยู่นานอยู่นานอยู่นานไว้อยู่นานไว้ ไม่ตายครับ อุ้ยอุ้ยพี่เอ้ยพี่เอ้ยตกใจครับ พี่ อย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันอุ้ยอย่าทำร้ายกันพี่ครับถ้าทำพี่ทำอะไรผม พี่อย่าโอ้ โอ้อย่าอย่าไม่พี่เห็นแก่น้องเห็นแก่น้องหน่อย พี่โคตรโหดเลยสัตว์ โอ้ยตายซะ
แย่
พี่ไม่โหดร้ายว่ะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะไม่อาจก็ ไม่น่าก็อาจจะต่อกันนะพี่เปลี่ยนเป็นสกายวอลไหม
ก็ได้
มาต่อเรื่อยๆเลยครับไม่หยุดครับ มา
ปะปะ
สกายวอล
โอสกายวอลเล่นและเทพไม่อยากจะโชว์
แม่ตายตายตลอด ตายตลอดเลย นะ โอเคพี่เข้าไปในสกายวอล งั้นแล้วก็ไปเลยครับมาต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 าพี่อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้โหรอเดี๋ยวหนึ่งสองสามพี่ลงไป โอเคผมลงตาม พี่นำผมนำเอ้ยพี่นำผมตามหลังผู้ใหญ่ เออ 3 2 1 0ลงไปเก็บของ ปรับของให้หมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลาวา นี่ลาวาไหมหมดลาวา
ทำตามแผนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ใช่ใช่รู้แล้ว มีคนมาหาผมไหมมีไหมมีไหมมีไหมที่เหมือนเธอฉันแค่ข้อที่เรียกว่า love you มีไหมมีคนมาหามีคนมาหาผมไหมไหมไหมมีว่าชิบหายแล้วกดชิปรอเลย พี่
จ๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่นี่ว่าชิบหายแล้วกู ตายตาย
ดับอนาถ
เอ้ยไม่โหดจังวะ โหดร้ายอ่ะ Okay, and everybody is winnable, and design, and we get it all, and the wait, wait, oh, and the pearl, and the priest, and the ring, and all the spy, and Superman, Superman. อุ้ย skin น่ารักอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย skin บีด
ดับอนาถ
skin บีดน่ารักอีกแล้ว skin นี้ก็น่ารักอีกแล้วทำไมมีเหมือนมีคนใช้ skin ซ้ำๆวะ
ไปไหน ลงเลย
กระเรือทอกห้อง4 1 2และ3อ่ะ ตัดหน้าเรา ผมจะขอเลือกการนั่นก็คือแอปเปิลทีละทอง
แม่ง ไม่มีให้เลือก
มันบั๊กพี่
<laughs> โคตรอนาถ
อยู่ไหนพี่
อยู่ตรงต้นไม้สีชมพูอะ
ทุกต้นไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
พี่บอกผมเร็วๆพี่อยู่ไหน
อยู่ทางขวามือ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ปะวะไม่ใช่เดี๋ยวมึงใคร
ไม่ใช่มึงใครด้วยนะ ชิบไก่แล้วโอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดอย่านี่ มีใครมาหาผมไหมไม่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  ไม่มีไม่มี เราต้องไปหาเขาก่อน ไป จัดการเขาซะ ตายตกตายซะแฮ่แฮ่แฮ่ตายแล้วแหละ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์ <laughs> วางกับดักแม่ง
ผมมีดราก้อนบอลอีกลูกหนึ่ง วิเจอได้กางเกงแล้วโอ้โหเนี่ยแหละเรียกว่าค่าทูคิวเฮ้ยใครมาวะ ตกใจหมดใครนั่นไงใครมา แม่งมาจริงแน่เลยชิบหายแล้ว เอานมเก็บนมไว้ก่อนเก็บนมไว้ก่อน เก็บนมไว้ แล้วก็ดูของตรงนี้ แอปเปิลทองเลยแอปเปิลทอง พี่อยู่ไหนพี่ ผมกำลังไปหาคนหนึ่งพี่รอผมมา ตาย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 เย้ number one
เย่
เหลือผมกับ
เหลือสองคนแล้วมิน
สามเลยเอ้าเหลือสองคน
เหลือเราสองคน
โอ้โห พี่มาศึกตรงกลางมา เดี๋ยว
หมดแล้วจ้า
เอ อู้ย่าอู้ย่างั้นผมไปหาพี่ก็ได้พี่อยู่ไหน
อยู่ไหนพูดยังไงดีวะ มินอยู่ไหนอะ
ผมอยู่หน้านี่เลยเนี่ยผมอยู่ตรงหน้าเกาะอะ
หาเกาะมันอยู่เกาะไหนวะ
ตรงหน้าเกาะเลยพี่หน้าพี่ลองเดินมาหน้าเกาะแล้วพี่คือมองเรื่อยๆผมอยู่หน้าเกาะเลยเนี่ย
ไม่เห็น ไม่เห็นพี่ปะล่ะ
เอ๋บอ
<laughs> ต่อหินไปตรงกลาง
เอะ ฮะ what งั้นผมไปตรงกลางก่อนแล้วกันปึ๊บ โอ้อุ้ยโอ้โหตกใจ นี่มันคนละตรงกลางนี่ว่า อะ โอ้โหเพ่
จ๋า
ยืนอยู่หน้าผมเลยนะ
จ้า
พี่พร้อมแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังอ่ะ
ยิงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าพี่เนี่ย
อ๋อหนึ่งสองสามไปพร้อมกันเลย
โอเคครับหนึ่งสองสาม
วันเดินปี
เปมาแล้ว
เอาไม่วาร์ปเอาวาร์ปแล้ว
นี่เนี่ย โอ้ยอย่าอย่า โอ้ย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 ตายนี่ตายตายตาย เอา
ตายดาวนาดดาวนาดดาวนาดเออจะเลยต้อง
ตายมาตาย ตาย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 
เอ้ย
นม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 เย้
ตาย เฮ้
เป็นไงเราเป็นไงเรา
มารอบนี้ชนะแน่รอบนี้ไม่ชนะแน่
อ่ะ
โอ้รอบครั้งที่แล้ว ครั้งก่อนมันไม่มีให้เลือก ไม่มีให้เลือกสาย
ไม่เป็น มาหนึ่งสองสาม อ่ะเอ้าพี่ผม
มามีให้เลือก
ไม่มีให้เลือกไอชิบหาย
คราวนี้ชนะแน่
ทำไมพี่โหดจังวะ อัดกี่นาทีแล้ววะเนี่ย20 นาทีครับ20 นาที
ผมนี่สายแท้งเลยครับ
แล้ว ใครโดดโดด
เข้ามาหรือยัง
ก็มาเรื่องครับแล้วพี่อยู่ไหนวะ สี่สามสองหนึ่ง ลง
ก็จะเฮ้ย
เก็บของอย่างไวครับ เก็บของอย่างไวเก็บของอย่างไวอุ้ยใครยิงกูชิบหายโอ้ยเกือบตาย ไม่รู้มันโหดจังวะ แอปเปิลทองแบบ อย่ามานะมึง โหดร้ายอ่ะ เพ่
จ๋าจ้า
อยู่ไหนครับ อุ้ย
ไม่บอกหรอกอยู่ตรงเกาะ
นี่แน่ ยิงมายิงกลับไม่เคยโกง ไม่มีเกาะหูเกือบตายค่ะ
มาดิ มาสิ อ้าวหนีโหไม่กล้ามา
เทโตฟิต ใครทำอะไร เหรอ
เขาไปบวกกันตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิบวกบ้าง ไปบวกบ้างเอ้ยเอาชิปให้ชิปเอ้ยอย่าจะตก
<laughs> ต่อหน้าต่อตา
จะตกจะตก พี่ตีน เห็นผมไหมเห็นผมไหม
ดับอนาถ
ผม นี่แน่ จังซีเอาสิ
เฮ้ยชอ
เอาสิเอาสิตั้งสถานภูมิมดเลย
เดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวเอาหินไปให้
เอา ผม โอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้ยกอบเป็ดกอบเป็ด แล้วใครอยู่ข้างผมแล้วบ้างเนี่ยโหทุกคนโอ้ยทุก
อ้าวเจอคนเว้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงทุกคนเลยเออ ตั้งไว้ก่อนเลย ตั้งโอ้ยนี่ขนาดไบรท์แล้ว แป๊บนึง พี่ อยู่ไหนวะ พี่ชุดสีอะไร
อยู่นี่เอ้ยจะตกน้ำ
ไอพี่ตกน้ำ <laughs> พี่ตกน้ำ
ไม่ตกไม่ ตก ไม่ตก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 
เป็นการตายที่โคตรอนาถว่ะ จะตกตาย
พี่มี TNT นะเฟ้ย
ผมก็มี มั้ง
ขอปลาเวลก่อน มี 3-4 กองอ่ะตอนเนี้ย
มีใครอยู่แถวไหนบ้างเอ่ย ขอยิงใครสักคนตรงนู้นได้ไหมมึงมันน่ายิงไม่ตกเขาจังเลย
มีเหลืองอ่ะมีเหลืองอ่ะ
เฮ้
เหลือ3 คนว่ะ
สามเหรอ อ๋อ
ใช่
ได้เวลาเผด็จศึกแล้ว
เออนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เออนั่นแหละนั่นแหละตรงนู้น
รู้ เล็งอยู่เล็งอยู่ ตายไม่โดนชิบหาย
เดี๋ยวค่อยๆไป
ไม่โดนอ่ะ สวัสดีครับเฟรลี่อุ้ยเฟรลี่เฟรลี่ ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย
ไม่มีที่ enchant
เป็นชั้นตรงกลางเลยครับเว้ยเว้ย ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยเว้ย ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยเว้ยเว้ย ยิงก็ไม่โดน เหมือนพ่อโทรมา ใช่ปะโอ้ใช่เลย พักสายแป๊บอุ้ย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  หรอ ครับ ครับ พี่แฮกพี่แฮกพี่แฮก ไปหาแป๊บ อุ้ยอุ้ย
จะมาทำไมกำลังจะไปหลอยมันเลย
โอ้ยพี่ผมติด
ทำใจนะ
พี่ช่วยผมก่อนเอออุ้ยอุ้ย
พี่ไปละ
เอาชิบหายละกู โอ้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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
พี่ต้องการ
ผมติดบั๊กเข้าไป กินอะไรก่อนแป๊บนึง เฮ้ยพี่ผมจะตายไอ้อู้เย็ดแม่มึง อุ้ยเอากูตายกูตายเลย โอเคครับก็ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายจ้า